เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนๆ
One page, one, one page.
ทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่จะมาพูดคุยต่อยอดกันสักเล็กน้อยจากเรื่องราวดีๆนะครับที่มีการแชร์กันอย่างแพร่หลายบนโลกอินเทอร์เน็ต โดยจุดเริ่มต้นก็คือทาง Twitter หรือ X เนี่ยนะครับช่องทางของ One Piece Netflix Brazil เนี่ยเขาก็ลงโพสต์เกี่ยวกับการตอบคำถามในงาน Tudum ของ Netflix นะครับที่ถามคำถามกับอาจารย์เออิจิโร่โอดะผู้เขียน One Piece ของเราว่าทำไมอาจารย์ถึงให้โซโลใช้ดาบสามเล่มเหรอครับ อาจารย์โอดะก็เลยตอบว่าอ่ามันก็เรื่องของผม อาจารย์โอดะแกก็เลยตอบว่าแกได้แรงบันดาลใจมาจากนักดาบบนโลกจริงในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นเราเนี่ยแหละซึ่งก็คือสุดยอดนักดาบตลอดกาลของญี่ปุ่นนะครับที่โด่งดังมากๆอย่างมิยาโมโตะมุซาชิที่โด่งดังจากการใช้ดาบสองเล่มนะครับในยุคนั้นคือฮือฮามากๆอาจารย์โอดะก็เลยบอกว่าผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเจ๋งดีถ้าเขียนให้ตัวละครในเรื่องของผมใช้สามเล่มแม่งเลยเพิ่มไปอีกหนึ่งเล่มจบครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยแหละครับในส่วนนี้ที่ผมจะขยายความกันนะครับแล้วก็พาทุกคนไปรู้จักรายละเอียดเพิ่มเติมกันแบบลงลึกเข้าไปอีกนิดนึงนะครับประมาณครึ่งแข้งนะครับไม่ลึกมากไม่ลึกมากอย่างแรกเลยก็คืองาน Tudum ของ Netflix หรือว่าที่ผมเคยพูดแซวตอนไปออกรายการ โอ เอส ว่างานตูดดำของ Netflix เนี่ยคืองาน Festival Pop Culture นะครับที่เกี่ยวกับภาพยนตร์และก็ซีรีส์ที่จัดโดย Netflix ที่เขาจะจัดขึ้นทุกปีนะครับที่ซาวเปาโลบราซิลนะครับเพจ One Piece Netflix Brazil เนี่ยเขาก็เลยเก็บเนื้อหาในส่วนของคำถาม basic basic มาฝากชาวโลกกันกระมัง ทีนี้เรามาดูในส่วนของโลโลโนอาโซโลผู้ใช้ดาบสามเล่มนะครับกับมิยาโมโตะมุซาชิผู้ใช้ดาบสองเล่มกัน คือถ้าในยุคสมัยนี้เนี่ยที่เราได้เห็นวัฒนธรรมนักดาบซามูไรจากในการ์ตูนญี่ปุ่นหรือว่าในเกมที่มีออกมามากมายหลายล้านเรื่องเนี่ยนะครับแล้วก็คงจะรู้สึกเฉยๆกับการที่มีคนใช้ดาบสองเล่ม แล้วก็ไม่ได้ตื่นตาตื่นใจอะไรนะครับก็อาจจะคิดว่ามันก็ปกตินี่คิริโตะก็ใช้นะอะไรอย่างเงี้ยดาบสองเล่มอะไรแบบนี้เพราะเราเห็นนักดาบหลากหลายจินตนาการผ่านตามามากมายแล้วนะครับแต่ถ้าย้อนไปในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับในยุคสมัยนั้นนะครับการใช้ดาบสองเล่มนะครับมันเป็นอะไรที่แปลกและก็ไม่เคยมีใครทำมาก่อนเนื่องจากในสมัยก่อนนะครับซามูไรหรือนักดาบเนี่ยเวลาที่เขาต่อสู้เนี่ยมักจะใช้ดาบเล่มเดียวนะครับเพราะว่าต้องใช้สองมือจับนะครับเวลาฟันดาบเนื่องจากการดวลดาบหรือว่าการสู้กันเอาชีวิตสไตล์ซามูไรเนี่ยจะเน้นการสังหารคู่ต่อสู้ให้เร็วหรือว่าฟันคู่ต่อสู้ให้ขาดนะครับเพราะว่าการตัดอะไรให้ขาดเนี่ยมันเป็นศักดิ์ศรีของซามูไรนะครับถ้าเกิดฟันแล้วไม่ขาดเนี่ยถือว่าค่อนข้างน่าอายเลยทีเดียว ดังนั้นการจะฟันคู่ต่อสู้ให้ขาดนะครับหรือฟันให้ตายในดาบเดียวอะไรแบบนี้เนี่ยมันจำเป็นจะต้องใช้ทั้งสองแขนในการออกแรงเหวี่ยงดาบหรือว่าลงดาบนะครับเพื่อจะได้ตัดกระดูกขาดได้ด้วยนะครับไม่อย่างนั้นมันจะเฉือนเนื้อเข้าไปแต่มันจะติดกระดูกแล้วมันจะไม่ขาดอะไรประมาณนี้ยกเว้นว่าผู้ใช้ดาบนี่จะมีทักษะและมีเรี่ยวแรงดุจปีศาจนะครับใช้แขนข้างเดียวก็ฟันคนขาดได้ ดังนั้นตั้งแต่ในสมัยโบราณนานมาจนถึงยุคของมุซาชิเนี่ยก็เลยไม่มีใครใช้ดาบสองเล่มในการสู้มาก่อนนะครับถึงแม้ว่าปกติซามูไรจะพกดาบสองเล่มนะครับคือดาบยาวและดาบสั้นนะครับหรือที่เรียกกันว่าพกคาตานะกับพกวากิซาชินั่นแหละซึ่งดาบสั้นเนี่ยมักใช้เป็นดาบสำรองนะครับถ้าแบบที่เราอ่านๆมาเนี่ยก็มักจะเห็นซามูไรใช้ดาบสั้นนี้สำหรับคว้านท้องตัวเองหรือไม่ก็เอาไว้ใช้ขว้างนะครับแบบในหุ่นมรณะเกนโซ ในขณะที่มุซาชินั้นนะครับเรียกได้ว่าเป็นซามูไรคนแรกของโลกเลยก็ว่าได้ที่ใช้ดาบสองเล่มในการต่อสู้แล้วก็คิดค้นวิชาดาบสองเล่มเฉพาะตัวของเขาขึ้นมานะครับที่เรียกว่านิเทนอิจิริว ซึ่งการเป็นนักดาบที่ใช้ดาบสองเล่มนั้นนะครับถือเป็นเอกลักษณ์ของมิยาโมโตะมุซาชิเลยก็ว่าได้นะครับและวีรกรรมที่โดดเด่นของเขาหรือเรียกว่าแจ้งเกิดในการใช้ดาบสองเล่มอันลือลั่นนะครับก็คือเหตุการณ์ถล่มสำนักโยชิโอกะด้วยการเข้าสู้นะครับหรือเรียกว่าการรับมือนะครับกับเหล่าลูกศิษย์สำนักดาบโยชิโอกะเจ็ดสิบคนในคืนเดียวหรือบางที่ก็ว่าหกสิบคนนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจมาให้กับวันพีซช่วงเล่มที่สิบสามด้วยนะครับในเหตุการณ์ปะทะกับเหล่านักล่าค่าหัวหรือนักล่าเงินรางวัลแห่งบาล็อกเวิร์กนะครับที่เกาะวิสกี้พีคเป็นตอนที่โซโลนะครับต้องฉายเดี่ยวเข้าสู้กับนักล่าค่าหัวทั้งหนึ่งร้อยคนในคืนเดียว เนื่องจากเพื่อนๆในกลุ่มหมวกฟางนี่เมาหลับกันหมดและยังเป็นการลองดาบใหม่นะครับที่เพิ่งได้มาทั้งสองเล่มของโซโรอย่างดาบยูบาชิริแล้วก็ดาบอาถรรพ์ซังไดคิเทสึอีกด้วยนะครับเหมือนกับที่อาจารย์โอดะแกบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากมิยาโมโตะมุซาชินะครับยอดนักดาบที่ใช้ดาบสองเล่มอาจารย์แกก็เลยแถมให้ตัวละครในการ์ตูนของตัวเองเนี่ยเป็นสามเล่มเหตุการณ์ต่อสู้กับศัตรูเจ็ดสิบคนในคืนเดียวของมุซาชิที่ใช้ดาบสองเล่ม ก็ถูก power up โดยโซโรนะครับที่สู้กับคู่ต่อสู้หนึ่งร้อยคนในคืนเดียวที่ได้ดาบมาใหม่สองเล่มนั่นเองแถมยังเป็นการโชว์โหดของโซโลแบบเปิดศักราชเข้าแกลนไลน์มาใหม่ๆอีก ส่วนในเรื่องวิชาดาบนั้นนะครับที่มิยาโมโตะมุซาชินะครับเป็นคนคิดค้นวิชาการต่อสู้ของตัวเองในวันพีซครับโซโลนี่ก็เป็นคนคิดค้นวิชาการต่อสู้สไตล์สามดาบของตัวเองนะครับซึ่งก็ไม่ใช่มีแค่วิชาสามดาบนะครับไล่มาตั้งแต่วิชาไร้ดาบถ้าอันนั้นนับด้วยนะแล้วก็มีวิชาดาบเดียวอิโทริว วิชาสองดาบนิโทริวและวิชาสามดาบซังโทริวนะครับและคอยขัดเกลามันอยู่เรื่อยๆแล้วก็มีพัฒนาการไปเรื่อยๆนะครับแบบที่เราเห็นพี่แกใช้วิชาเก้าดาบคิวโทริวนั่นแหละเยอะกว่าคาคุสมัย เอ็น เอส Lobby ที่บอกมีสี่ดาบนะครับที่ใช้ทั้งมือทั้งตีนหรือว่าวิชาหกดาบพนมก้มกราบของฮาจิแห่งกลุ่มโจรสลัดเงือกที่มีหกแขนกันเลยทีเดียว แต่น้อยกว่าแครกเกอร์พันแขนนะครับพันแขนนี่ไม่ใช่แขนเจ็บนะครับพันแขนนี่คือ หนึ่งพัน แขนอะไรแบบนี้เพราะว่าทหารบิสกิตเนี่ยมันแยกมือออกมาได้เรื่อยๆนะครับอันนั้นน่าจะได้หลายดาบแต่ว่าไม่เกี่ยวกันเพราะว่าเขาวัดกันที่ฝีมือนะครับไม่ใช่จำนวนดาบ ส่วนในช่วงต้นเรื่องนั้นนะครับเราจะได้เห็นเรื่องราวของโซโลในวัยเด็กที่เขาประลองดาบกับคุอินะนักตกบันไดที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับโซโลก็เลยคิดว่าเพิ่มดาบขึ้นมาอีกเนี่ยจะได้เหนือกว่านะครับเออมีดาบเยอะกว่าต้องได้เปรียบสิจากสองดาบนะครับก็เพิ่มไปเป็นสิบดาบแต่คาบไม่หมดมันพลุงพลังเหลือเกินแถมไม่ work ด้วยทำให้ตัวของโซโลนั้นตระหนักได้ว่ามีดาบเยอะกว่าใช่ว่าจะดีแต่ละเล่มเนี่ยมันต้องหนักแน่นพอด้วยนะครับซึ่งแนวคิดนี้ที่ว่าฉันมีดาบเยอะกว่าแกแกไม่รอดแน่นี่ก็มีให้เห็นอีกในตัวละครฮาจินะครับที่ใช้หกดาบ แล้วก็มีการเกทับโซโลว่า คิดตามปกติเนี่ยแกมีแค่สามดาบไม่มีทางสู้ฉันที่มีหกดาบได้อยู่แล้ว เป็นความคิดเหมือนตอนสมัยโซโลเด็กๆเลยนะครับที่คิดว่าดาบเยอะกว่าจะได้เปรียบโซโลก็เลยสอนให้ฮาจิรู้ซึ้งถึงความหนักหน่วงของดาบแต่ละเล่มนะครับเป็นความหนักหน่วงที่ไม่ใช่แค่น้ำหนักของดาบอย่างเดียวที่ฮาจิเข้าใจ ส่วนการเริ่มต้นวิถีของนักดาบผู้ใช้ดาบสามเล่มในเรื่องนั้นนะครับก็เริ่มตั้งแต่ตอนเด็กของโซโลเลย โดยหลังจากที่คู่แข่งของเขาอย่างคุอินะนะครับไปเป็นนักดาบในต่างโลกแล้วก็ลอยลำไปเลยแบบที่โซโลเนี่ยไม่เคยชนะสักครั้งแล้วก็ไม่มีทางจะได้ rematch กันอีกแล้วโซโลก็ขอรับสืบทอดดาบวาโดอิจิมอนยิเล่มนั้นมานะครับแล้วก็คาบมันมาตลอดเป็นดาบที่สามเวลาใช้วิชาสามดาบแล้วก็สร้างวิชาดาบของตัวเองขึ้นมานะครับซึ่งสไตล์การใช้วิชาสามดาบนั้นเนี่ยต้องบอกว่าอาจารย์โอดะแกคิดได้เท่จริงๆคือถือไว้สองมือส่วนอีกเล่มหนึ่งคาบไว้แล้วก็ไม่ได้คาบไว้ทำเท่เฉยๆนะครับเพราะว่ามีการใช้งานในหลายจังหวะหลายท่วงท่าเรียกว่าถ้าเป็นชีวิตจริงนี่คือคอเคล็ดคอหักกันไปข้างคือยังไม่ต้องถึงคอหรอกคือฟันหักก่อนดีกว่า แต่ในแง่ของความเป็นการ์ตูนนั้นมันเท่บาดใจดีจริงๆนะครับและการใช้ดาบสามเล่มของโซโลนั้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่ฮือฮากันในวงการการ์ตูนช่วงยุค สองพัน นะครับเหมือนกับที่ประวัติศาสตร์ซามูไรเคยฮือฮากับการใช้ดาบสองเล่มของมิยาโมโตะมุซาชิเลยทีเดียวและการใช้ดาบหลายเล่มของโซโลนั้นนะครับก็ส่งต่อแรงบันดาลใจไปให้ผู้อื่นได้ด้วยอย่างเช่นตัวละครในเกมเซนโงคุบาซาระของค่ายแคปคอมนะครับอย่างขุนพลดาเตะมาซามุเนะเจ้าของฉายามังกรตาเดียวผู้ใช้ดาบหกเล่มนะครับเบิ้ลจากโซโลไปเท่าหนึ่งเลย ซึ่งถ้าดูจากสไตล์การต่อสู้และวิชาดาบของดาเตะมาซามุเนะนะครับจะแตกต่างจากโซโลไปโดยสิ้นเชิงในแง่ของการนำไปใช้จริงนั้นเท่ากับศูนย์ <laughs> แต่ในแง่ของความเท่นี่บวกล้านเพราะว่าพี่แกใช้ดาบโดยการเหน็บไว้ที่ง่ามนิ้วนะครับเวลาฟันจะคล้ายกรงเล็บมังกรคือเท่แบบวัวตายควายล้มเด็กๆที่นั่งเล่นอยู่นี่คือนั่งร้องไห้คาร้านเกมสำลักความเท่กันเลยทีเดียวบวกกับสไตล์การใช้ดาบแบบเกม Devil May Cry นะครับในค่ายเดียวกันคือมันเท่แบบทะลุโลกไปเลย ซึ่งตัวละครดาเตะมาซามุเนะของแคปคอมนั้นนะครับก็ใช้นักพากย์คนเดียวกันกับตัวละครโลโลโนอาโซโลในวันพีซอย่างคุณคาซึยะนากาอิด้วยนั่นเองนะครับ
白装束は伊達じゃねえ。待ってな秀吉。俺の覚悟、あんたに刻むぜ。
ซึ่งในส่วนของแรงบันดาลใจในการเขียนให้โซโลใช้ดาบสามเล่มนั้นนะครับอาจจะมีส่วนที่ได้มาจากมิยาโมโตะมุซาชิอย่างที่อาจารย์แกบอกแต่ว่าในแง่ของตัวละครนั้นแน่นอนว่าไม่ได้มาจากมุซาชิอยู่แล้วนะครับโซโลก็คือโซโลนะครับอย่างเช่นในแง่ของแนวคิดในการต่อสู้ระหว่างโซโลกับมุซาชินั้นก็ค่อนข้างแตกต่างกันอย่างถ้าอิงจากหนังสือมุซาชิฉบับท่าพระจันทร์นะครับจะเห็นว่ามุซาชิเป็นนักดาบไร้พ่ายเพราะว่าเขาบอกว่าถึงแม้ศัตรูของข้าแต่ละคนล้วนเป็นยอดฝีมือแต่ข้าก็เอาชนะมาได้หมดเพราะข้าเลือกที่จะสู้ในการต่อสู้ที่ข้าจะชนะเท่านั้นเองยังไงล่ะเป็นคนรอบคอบนะครับแล้วก็มีการวางแผนมาอย่างดีและไม่น่าจะหลงทางง่ายด้วยในขณะที่โซโลนั้นเป็นนักดาบในกลุ่มโจรสลัดนะครับที่จะต้องเข้าสู้กับศัตรูให้ได้ในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะสู้ได้หรือไม่ได้นะครับคู่ต่อสู้จะเป็นใครก็ตามแต่ถ้าด้านหลังของเขามีพวกพ้องอยู่เขาก็จะต้องยืนหยัดประจันหน้ากับศัตรูนะครับต่อให้คู่ต่อสู้เนี่ยเป็นถึงระดับสี่จักรพรรดิที่มาพร้อมกันสองคนเขาก็ยังยันมาแล้วซึ่งไม่ใช่เพราะเขาคิดว่าจะชนะหรือว่าจะสู้ได้นะครับแต่เพราะเขาทำเพื่อปกป้องพวกพ้องที่นอนหงายผึ่งอยู่ข้างหลังนั่นเองนายนี่มันเท่จริงๆโซโลและที่เท่แบบก็ใช้ได้อยู่นี่ก็ต้องแว่นตาเกมเมอร์ Optus รุ่น Spitfire วัสดุชั้นดีทำจากสแตนเลสชนิดพิเศษเกรดเครื่องบินรบครบทั้งความยืดหยุ่นที่ใส่ดูหนังนั่งเล่นเกมได้นานขึ้นแบบ safety ทนทานต่อการกระแทกและบิดงอต่อด้วยดีไซน์เรียบแต่ดูหรูระดับ high-end เน้นข้อต่อ mechanic สุดเท่แวะไปวัดได้ที่สยามวัดละเอียดมากอะมากมากอะและสามารถใช้โค้ด gladiuz ลดอีกหนึ่งร้อยบาทสำหรับลูกค้าเก่าเขาก็ดูแลเพราะมีโปรแจกของอยู่เรื่อยๆอย่าง พี เอส ห้า ล่าสุดนั่นไงก่อนจะจากกันไปก็ขอไขข้อข้องใจสุดคลาสสิกเกี่ยวกับวิชาสามดาบของโซโลอีกหนึ่งข้อนะครับที่ยังมีคนสงสัยและถามกันเข้ามาเรื่อยๆทั้งๆที่แฟนๆวันพีซนั้นก็ได้คำตอบจากผู้เขียนมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนั่นก็คือตอนที่โซโลคาบดาบอยู่ทำไมเขาถึงยังพูดได้คล่องปลอเลยล่ะครับอาจารย์อาจารย์โอดะก็ตอบว่านั่นเป็นเพราะสปิริตของโซโลยังไงล่ะครับนี่ ซึ่งถือว่าเป็นอีกเรื่อง basic ของโซโลที่มีคำถามมาบ่อยมากแต่บ่อยน้อยกว่าคำถามที่ว่าร่างกายของลูฟี่นั้นเป็นยางและเขาสามารถยืดหำเขาเหมือนยางได้ไหมครับและอาจารย์โอดะตอบว่าได้ครับแกตอบมาสิบชาติแล้วแต่ว่าทุกวันนี้ยังมีคนถามแบบนั้นอยู่นะครับผม สำหรับในวันนี้นะครับก็ขอจบมุมพูดคุยสั้นๆเกี่ยวกับเรื่องราวการใช้ดาบสามเล่มของโซโลไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณมากๆนะครับที่ยังอยู่จนถึงจุดๆนี้นะครับแล้วก็กราบขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะครับโดยเฉพาะคนที่กดสมัครสมาชิกนะครับตั้งแต่ระดับสูงสุดอย่าง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ End Credit นะครับที่มีลายนามตามต่อไปนี้นะครับบน Hall of Fame หรือหอเกียรติยศนะครับแล้วก็ระดับเป็นร้อยเลยละพี่ไปจนใจดียี่สิบบาทนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่คอย support กันมาตลอดในทุกๆเดือนนะครับอันนี้ก็หลังจากหายไปนานนะครับก็จะรู้สึกเขินๆหน่อยตอนที่กลับมาลงคลิปแบบว่าอ่ากลับมาแล้วนะครับทุกคนไม่ได้เจอกันนานเลยอะไรแบบนี้ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าในเร็ววันนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ไว้เจอกันฝันดีทุกคนครับผม